ครับสวัสดีนักเรียนชั้นม.1 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันพฤหัสบดีนะครับเราก็จะมีการเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาประวัติศาสตร์นะครับวันนี้เราก็มาถึงหน่วยที่ 5 แล้วนะครับสำหรับหน่วยที่ 5 นี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพัฒนาการของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือที่เราดูนะครับดูในรูปภาพนักเรียนเห็นนะครับในรูปภาพที่ครูเอาทำเป็นพื้นหลังเนี่ยนะครับเป็นสัญลักษณ์ของอะไรเอ่ยนะครับจำได้ไหม นั่นก็คือเรื่องของอาเซียนนั่นเองนะครับนี่ก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือปัจจุบันนี้ที่เขามีการ พยายามจะรวมกลุ่มกันเป็นเรื่องของประเทศ ประชาคมอาเซียนนั่นเองนะครับสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะครับสำหรับหน่วยที่ 5 นั้นก็คือ ในเมื่อนักเรียนเรียนจบหน่วยนี้เสร็จเนี่ยนักเรียนสามารถที่จะ อธิบายพัฒนาการทางสังคมเศรษฐกิจ และการเมืองของประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้นะครับอันนี้คือจุดประสงค์ของการเรียนรู้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานั้น เราจะ มีลักษณะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับไปติดตามในคลิปต่อไปเลยครับ มาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับที่ตั้งนะครับ ที่ตั้งและสภาพภูมิทางภูมิศาสตร์นะครับที่มีผลต่อพัฒนาการในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ สำหรับที่ตั้งและสภาพภูมิศาสตร์นั้นนะครับ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เรานั้นก็ตั้งอยู่ในระหว่างละติจูดที่ 10นะครับองศาใต้ที่ติมอร์เลสเตนะครับกับละติจูดนะครับ28 องศาเหนือที่ภาคเหนือของเมียนมานะครับและลองจิจูด 92 องศาตะวันออกที่ภาคตะวันตกของเมียนมากับลองจิจูด 141 องศาตะวันออกบริเวณชายแดนของปาปัวหรือประเทศอินโดนีเซียนะครับกับปาปัวนิวกินีนะครับอันนี้คือเป็นที่ตั้งนะครับการบอกที่ตั้งนั้นก็คือเรื่องของการบอก เกี่ยวกับเรื่องของละติจูดกับลองจิจูดนั่นเองคือเป็นที่ตั้งหรือตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่มนุษย์เราสมมุติขึ้นมาเพื่อที่จะได้ รู้เข้าใจเป็นแนวทางเดียวกันนะครับนักเรียนดูในแผนที่ของ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานะครับซึ่งครูจะทำให้ดูนะครับ ทิศเหนือสุดนั้นนะครับทิศเหนือสุดนั้นก็คือติดกับสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับนี่คืออาเซียนของเรานะครับติดกับประเทศจีนนั่นเองนะครับส่วนทางทิศตะวันตกอยู่ข้างล่างเลยนะครับหรือเรียกว่าทิศใต้นะครับทิศใต้ก็อยู่โจดติมอร์เลสเตและทะเล ราฟูรานะครับอยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับในดูลูกศรนะฮะ โดนทางทิศตะวันออกอยู่ทางไหนทิศตะวันออกทิศตะวันออกก็คือนู่นเลยนะครับจรดมหาสมุทรแปซิฟิกและประเทศปาปัวนิวกินีนะครับส่วนทิศตะวันตกก็คือติดกับอินเดียบังกลาเทศและมหาสมุทรอินเดียนะครับนี่คือเป็นที่ตั้งและก็สภาพภูมิศาสตร์นะครับของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานะครับเรามาดูครับว่าประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นมีการแบ่งออกเป็น2กลุ่มด้วยกันนะครับเขาก็แบ่งออกเป็นกลุ่มแรกเลยเขาบอกว่าประเทศที่ตั้งอยู่ บนผืนแผ่นดินใหญ่นะครับอันนี้คืออยู่บนผืนแผ่นดินใหญ่ก็จะติดต่อกันเลยนะครับเป็นพื้นที่กว้างนะครับมีประเทศอะไรบ้างก็มีตั้งแต่ประเทศเมียนมาประเทศไทยประเทศลาวกัมพูชาเวียดนามอันนี้กลุ่มนี้เขาเรียกว่าอยู่บนผืนแผ่นดินใหญ่นะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นประเทศที่ตั้งอยู่บนเกาะหรือเป็นหมู่เกาะนั่นเองนะครับในหมู่เกาะตรงนี้ก็จะมีตั้งแต่ประเทศสิงคโปร์นะครับสิงคโปร์บรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียและประเทศติมอร์เลสเตนะครับนักเรียนดูนะคงจะมองเห็นนะครับแผนที่นะครับที่ครูทำลูกศรชี้ให้นักเรียนดูนะครับอันนี้คือเป็นลักษณะประเทศที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปดูต่อเลยครับ ทีนี้เรามาดูครับ ลักษณะโดยภาพรวมนะครับเป็นการมองลักษณะเรื่องเกี่ยวกับลักษณะภูมิประเทศมองเป็นภาพรวมของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราทั้งหมดเลยนะครับก็จะแบ่งออกเป็นลักษณะทั้งหมดอยู่4เขตด้วยกันนะครับเขตแรกเลยเขาเรียกว่าเป็นเขตที่ราบลุ่มแม่น้ำนะครับ ก็จะมีพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำโขงในประเทศกัมพูชาและลาวเป็นเขตที่มีความอุดมสมบูรณ์และเป็นเขตที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักของประเทศเลยนะครับส่วนอันที่2ก็คือเป็นบริเวณชายฝั่งทะเลคาบสมุทรเกาะและหมู่เกาะนะครับในบริเวณเหล่านี้ก็จะมีพื้นที่เป็นชายฝั่งทะเลตอนใต้และตะวันตกของเมียนมานะครับและทางตะวันตกและตะวันออกของไทยประเทศที่เป็นเกาะก็คือสิงคโปร์หมู่เกาะก็คืออินโดนีเซียฟิลิปปินส์บริเวณนี้ก็จะมีสัตว์น้ำอุดมสมบูรณ์มากนะครับก็จะทำให้ประชาชนในบริเวณเหล่านี้ก็จะมีการประกอบอาชีพเรื่องเกี่ยวกับการประมงนะครับส่วนเขตที่3ก็คือเป็นเขตที่ราบสูงนะครับ ที่ราบสูงก็จะอยู่ในบริเวณของทางตะวันออกของประเทศเมียนมา มีประชากรอาศัยอยู่น้อยนะครับเพราะว่ามันเป็นที่สูงนะแต่มีทรัพยากรธรรมชาติที่มีค่าเช่นพวกป่าไม้อัญมณีต่างๆนะครับอีกเขตหนึ่งก็คือเป็นลักษณะเป็นเขตที่ทิวเขานะครับ นี่ก็จะมีอยู่ในทั้งทิวเขาขนาดไม่สูงมากเช่นทิวเขาในรัฐฉานของเมียนมาและทิวเขาสูงเช่นทิวเขาในเกาะสุมาตราและเกาะชวานั่นเองนะครับอันนี้คือลักษณะภูมิประเทศนักเรียนเข้าใจคำว่าลักษณะภูมิประเทศใช่ไหมลักษณะภูมิประเทศคือลักษณะพื้นผิวของโลกนั่นเองนะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราก็จะแบ่งเป็น อยู่4ลักษณะด้วยกันนะครับอันนี้มองในภาพรวม ทีนี้เรามาดูครับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นลักษณะเรื่องของภูมิอากาศนะครับมองภาพรวมนะครับลักษณะภูมิอากาศก็จะแบ่งออกเป็น ลักษณะอยู่3ลักษณะด้วยกันนะครับจะมีลักษณะเป็นสภาพอากาศเป็นแบบร้อนชื้นอยู่ในเขตมรสุมนะครับอันนี้เป็นมีอากาศร้อนชื้นนะครับ ช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคมก็ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทำให้มีการมีฝนตกชุกนะครับส่วนในช่วงของเดือนพฤศจิกายนถึงเมษามีได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือทำให้มีฝนตกน้อยลงนะครับอันนี้คือลักษณะภูมิอากาศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานะครับมีอยู่3ลักษณะด้วยกันนะครับ ทีนี้เราไปดูครับสิ่งที่มีค่าที่สุดในปัจจุบันนั้น สำหรับมนุษย์เรานั้นก็คือเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติทรัพยากรธรรมชาติก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินั่นเองนะครับอันนี้เรียนพอจะเข้าใจนะครับทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราก็จะเป็นเรื่องของลักษณะของป่าไม้ใช่ไหมครับมีสัตว์ป่ามีแร่ธาตุมีอัญมณีและน้ำมันรวมจนถึงการมีทรัพยากรดินและน้ำที่อุดมสมบูรณ์ทำให้สามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาทรัพยากรจากถิ่นอื่นเลยนะครับอันนี้คือเป็นลักษณะทรัพยากรธรรมชาติในของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานะครับในดินแดนแห่งนี้นะครับชาวตะวันตกเขาจะเรียกว่าเป็นเมืองเป็นดินแดนแห่งสุวรรณภูมิเนาะสุวรรณภูมิก็คือเป็นดินแดนที่มีร่ำรวยไปด้วยทรัพยากรธรรมชาตินั่นเองนะครับ ไปดูอีกอันนึงนะครับ ที่ตั้งและสภาพทางภูมิศาสตร์มันก็เลยทำให้เกิดมีผลต่อพัฒนาการด้านการเมืองนะครับก่อนที่จะเข้าสู่สมัยจักรวรรดินิยมรัฐต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้รับแนวคิดการปกครองจากอินเดียและจีนได้รับแนวความคิดว่าสมมติเทพจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูและคติธรรมมราชาของพระพุทธศาสนาจากอินเดียเมื่อเข้าสู่สมัยจักรวรรดินิยมในคริสตศตวรรษที่ 24 รัฐส่วนใหญ่ก็ตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตกนะครับหลังจากสงครามโลกครั้งที่2แล้วนะครับหลายประเทศก็ได้รับเอกราชขณะที่บางประเทศก็ต้องต่อสู้กับเมืองแม่เช่นเวียดนามทำให้ประเทศต่างๆก็ได้รับผลกระทบจากสงครามเย็นนะครับ ครับทีนี้เรามาดูในรูปแบบนะครับโดยสรุปในรูปแบบการปกครองในประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้น แบ่งออกเป็นอยู่4รูปแบบด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปให้ดูนะครับ รูปแบบการปกครองแบบระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอันนี้อยู่มี อยู่ด้วยกัน3ประเทศก็คือประเทศไทยกัมพูชามาเลเซียนะครับนี่คือมีรูปแบบการปกครองเหมือนกันอีกประเทศหนึ่ง เรียกว่าการปกครองระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์อันนี้อยู่ประเทศเดียวคือประเทศบรูไนนะครับ รูปแบบที่3คือระบบประชาธิปไตยอันมีประธานาธิบดีเป็นประมุขอันนี้ก็จะมีประเทศอินโดนีเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์เมียนมาติมอร์เลสเตนะครับส่วนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นระบบสังคมนิยมอันนี้มีอยู่2ประเทศคือเวียดนามและก็ประเทศลาวอันนี้คือเรื่องของการปกครองนะครับ ทีนี้เรามาดูครับที่ตั้งและสภาพทางภูมิศาสตร์นั้นก็มีผลให้ ต่อการพัฒนาด้านเศรษฐกิจนะครับ พื้นฐานทางเศรษฐกิจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็คือเกษตรกรรม ซึ่งผลผลิตทางการเกษตรหลายอย่างเลยครับล้วนมีความสำคัญต่อการค้ามาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นั่นก็คือเครื่องเทศของป่าและก็ข้าวนะครับ ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 24 เป็นต้นมา สินค้าสำคัญของภูมิภาคก็คือ ข้าวยางพาราดีบุกนะครับ เป็นที่ต้องการอย่างมากในตลาดโลกนะครับ ในปัจจุบันนั้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราก็ ถือว่าเป็นแหล่งปลูกข้าวรายใหญ่ที่สุดของโลกนั่นคือ ก็จะมีประเทศเวียดนามและประเทศไทย เป็นผู้ส่งออกข้าวเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ ส่วนมาเลเซียบรูไนอินโดนีเซียตรงนี้ก็ เขาก็จะมีทรัพยากรน้ำมันมากนะครับ เมียนมาก็จะมีป่าไม้และอัญมณี แล้วก็มีแรงงานที่มีราคาถูกนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่าชาวเมียนมานั้นก็หลั่งไหลเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเรานะครับ เพราะอะไร เพราะว่าค่าแรงบ้านเรานั้นก็จะแพงกว่าเขานะครับ มาดูนะครับเอ็นสุดท้ายนะครับ เป็นเรื่องของที่ตั้งและสภาพทางภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อพัฒนาการด้านสังคมและวัฒนธรรมนะครับ เดิมนะครับชนพื้นเมืองก็มีความเชื่อแบบดั้งเดิม ก็คือมีการนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ธรรมชาติ ผี ต่อมาก็มีการติดต่อกับอินเดีย จีนอาหรับทำให้ได้รับอารยธรรมต่างชาติเข้ามาผสมผสานมากขึ้นนะครับ ศิลปะแขนงต่างๆ ในภูมิภาคส่วนใหญ่ก็สร้างขึ้นจากความศรัทธาในศาสนา เช่น นครวัดนครธมนะครับอยู่ในประเทศกัมพูชาเนี่ยครับบุโรพุทโธในประเทศอินโดนีเซีย เจดีย์ชเวดากองในเมียนมา และพระบรมธาตุเจดีย์ในไทยนะครับ อันนี้คือเป็น เกี่ยวกับศิลปะแขนงต่างๆนะครับ ในพุทธศตวรรษที่ 24 นะครับอารยธรรมตะวันตกก็ได้แพร่เข้ามา มีการศึกษาแบบสมัยใหม่ มีการศึกษาเรื่องการแพทย์ศิลปวิทยาการตะวันตก แนวคิดเกี่ยวกับการเมืองการปกครอง ความยุติธรรมในสังคม ศาสนาคริสต์นะครับ ส่งผลให้สภาพสังคมของภูมิภาคก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นสังคมเมืองมากขึ้นนะครับ อันนี้คือเรื่องของ ด้านสังคมและวัฒนธรรมนะครับสำหรับวันนี้ ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคุณครูมีงานให้นักเรียนไทยทำนะครับ ให้นักเรียนไป ทำในหน้า 46 และหน้า 47 นะครับ อันนี้ก็ฝากงานไว้ด้วยนะครับ ขอให้นักเรียนได้ นำไป ปฏิบัตินะครับ ได้ฟังคลิปจบเสร็จแล้วนักเรียนก็ไปทำงานแล้วก็ส่งมานะครับ ตอนนี้ยังรู้สึกว่ายังเงียบๆอยู่เลย นักเรียนยังไม่ค่อยส่งงานกันเลยนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยเนาะ มันก็จะมีผลกับผลการเรียนของเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ